สวัสดีครับ อุทยานเล่าข่าวกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน และเนื่องในโอกาสวันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปี ตรงกับวันสิ่งแวดล้อมไทย เราจะได้นำ วี ที อาร์ ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ และก่อนที่เราจะไปชม วี ที อาร์ กัน เราไปชมข่าวสำคัญในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานส่งมอบบ้านผู้พิทักษ์ป่าให้แก่นางสาวมาริสาปูอีดำ พนักงานราชการอุทยานแห่งชาติทะเลบัน จังหวัดสตูล ไทยไม่ทิ้งกัน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เร่งช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งความห่วงใยพร้อมให้ดำเนินการช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะปกติ สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลกขานรับนโยบายรมวทส ยกกำลัง สองบวกสี่ เน้นการทำงานเพื่อสมรรถนะ สร้างการมีส่วนร่วมและการรับรู้กับทุกภาคส่วน ตลอดจนดูแลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพร้อมทีมสัตวแพทย์ลงพื้นที่ช่วยเหลือช้างป่าบาดเจ็บ พบเป็นช้างป่าเพศผู้โตเต็มวัย คาดอาการบาดเจ็บและบาดแผลที่พบ อาจเกิดจากการต่อสู้ของช้างในช่วงฤดูผสมพันธุ์ และแย่งที่อยู่อาศัยกันเอง วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ร่วมกับกลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำรวจและเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า โรคอุบัติใหม่และโรคอื่นๆที่อาจเกิดในสัตว์ป่า และทั้งหมดนี้คือ Flash News ประจำสัปดาห์
จากจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย จึงกำหนดให้วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ หรือวันทสมแห่งชาติ จากวันนั้นประเทศของเราเป็นประเทศที่สามารถผสมผสานความรู้ใหม่เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิม เพื่อใช้ในการจัดการสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด มีองค์ความรู้มากมาย แต่จากเหตุการณ์และวิกฤตต่างๆ อาจทำให้เราจะต้องไม่ละเลยสิ่งที่ท่านเคยสั่งสอน ต้องไม่ลืมที่จะเอาใจใส่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตทั้งมวล แม้วิกฤตที่เกิดขึ้นเป็นแรงกระเพื่อมให้สังคมโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงแทบทุกด้าน พฤติกรรมเดิมๆที่เราคุ้นเคยถูกปรับเปลี่ยน ทั้งการใส่หน้ากากอนามัยและระยะห่างตามมาตรการ Social Distancing ตลอดจนการใช้ชีวิตที่ผลักดันให้เราต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่ให้เข้ากับ New Normal นั่นคือ ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ที่สามารถเริ่มต้นได้ง่าย ทำได้จริง และกำหนดไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเอง ทั้งในด้านรายได้ สุขภาพ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมของวิถีชีวิตที่ยั่งยืนได้มากที่สุด พร้อมกับที่สนับสนุนให้ทุกคนเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิต สามร้อยหกสิบ องศาในทุกที่ทุกเวลา
เปลี่ยนวัสดุเศษซากพืชเศษซากจากสวนจากไร่จากนาเหล่านั้นแหละมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เสีย
วิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถุงผ้านะคะ คือสิ่งที่เราต้องพกติดตัวไปตลอดเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะทุกคน
เริ่มต้นปลูกผักกินเองดีกว่า ไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีเลย
แยกขวดขยะนะคะ ที่เป็นพลาสติกแยกออกจากขยะเปียก
หรือว่าอย่างเช่นมาจ่ายตลาดก็ถือแบบนี้มาก็ได้นะคะ
เรื่องขับรถคือถ้าว่าเราวิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็จะช่วยประหยัดค่าน้ำมันแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้
ปิดไฟตอนออกห้องเรียนห้องน้ำแล้วก็บ้านค่ะ
ก็จะเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เรามาช่วยกันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถึงแม้วิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นจะดูเหมือนเป็นหมอกร้ายที่ปกคลุมทุกคนอยู่ แต่อย่างไรก็ตามภายใต้หมอกร้ายที่ปกคลุมนี้ยังคงมีความหวังให้ได้ชื่นใจอยู่ โดยจะเห็นได้ว่าธรรมชาติได้กลับฟื้นคืน หากเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นทางรอดให้ตัวเองได้ไปต่ออย่างมั่นคงในอนาคตอย่างยั่งยืน
และมาช่วยกันอนุรักษ์สิ่งที่เป็นธรรมชาติ เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้ได้เติบโตขึ้นมา แล้วก็ได้เห็นความสวยงาม เห็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติของแผ่นดินไทยของพวกเราครับ
New Normal ชีวิตวิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ได้รับชมกันไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ วิถีชีวิตใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เนื่องในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมไทย สี่ ธันวาคมนะครับ และในวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม ตรงกับวันพ่อแห่งชาตินะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ยกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติสำหรับคนไทยทั่วประเทศ ก็อย่าลืมพาคุณพ่อพร้อมกับครอบครัวไปท่องเที่ยวกันให้มีความสุขนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ฝากติดตามในทุกช่องทางการสื่อสารไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ สำหรับวันนี้อุทยานเล่าข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ